ช่วง Update@home Sangudom Lighting Center ศูนย์รวมโคมไฟยิ่งใหญ่ครบวงจร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช่วง Update@home ในวันนี้นะคะ ไม่บอกก็รู้ค่ะ แอบพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ปารีสว้ายไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะ ตอนนี้นะคะแอร์อยู่ที่เมืองจำลองหรือว่ามินิสยามค่ะ ที่ Pattaya นะคะพอดีว่าวันนี้เนี่ยแอร์มีนัดกับพี่สาวสุดเซ็กซี่ไว้คนนึงค่ะ แต่ว่าพอดีเวลาเหลือก็เลยแอบมาเที่ยวนิดนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแอร์นัดใครไว้ ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามแอร์มาเลยค่ะ
And alone, and it's only because you're feeling alone. At first, when I see you cry, yeah, it makes me smile. Yeah, it makes me smile. At worst, I feel bad for a while, but then I just
โอ้ อ้าวพี่ปอยค่ะอุ๊ยตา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 ยแล้วก่อนอื่นนี่นะคะ ต้องขอสวัสดีพี่ปอยปวีณาก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ เอ๊ะแต่ว่าทำไมพี่ปอยมาถูกล่ะคะเนี่ยแอร์ยังไม่ทันจะโทรไปบอกทางเลยนะคะ
ก็พี่เนี่ยเป็นหญิงฉลาดอ่าไม่ใช่
อ่า
คือ sangudom เนี่ยเข้ามาง่ายมากเลย
<laughs>
อยู่ริมถนนสุขุมวิทเนี่ยค่ะก็วิ่งมาแล้วก็มองมาเห็นโคมไฟเยอะแยะแล้วก็เข้ามาที่นี่แหละ
อืม โอ้
คาดว่าใช่แน่นอน
จุดเด่นมากเลยนะคะแหมไม่ได้ค่ะ
จุดเด่นค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะแอร์มีนัดกับพี่ปอไว้ค่ะ ว่าเราเนี่ยจะมาเลือกดูโคมไฟกันที่ sangudom Lighting Center สาขา Pattaya แห่งนี้ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่
อืม
กลิ่นนี่ใหม่
ยังใหม่มาก
ๆอยู่เลยใช่ไหมไม่ได้ช่วงนี้เนี่ยอะไรที่มันอินเทรนด์เนี่ยเราจะต้องเกาะกระแสกันนิดนึง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น sangudom Lighting Center ที่เปิดสาขาใหม่
ต้อง ค่ะ
นอกจากนี้นี่นี่เลยใส่เสื้อมาเห็นเป็นไงวันนี้เราดูเป็น sporty girl กัน
อ่านี่ ไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย
อ่าเพราะว่าตอนนี้นี่เป็นกระแสบอลโลกอยู่อ่า
อ่า อันนี้ทีมอะไร
เห็นเสื้อสีเขียวแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะแอร์เชียร์ทีมสเปนน่าแตกวะ
พี่นึกว่าบราซิล
เขาไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้หรอก
จริงเหรออ้าว
ไม่มีสเปนเขาสีสีแดงสีส้มอะไรกันไป
สีส้ม
แต่ว่าก็ไม่มีก็
อันนี้สีอะไร สีอะไร ทายดิทายดิทายดิ
พี่ปอยเนี่ย สีนี้รองเท้าอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นอิตาลีค่ะรองเท้าบูท
นี่เลยหนองมนยูไนเต็ด
เฮ้ยไม่ใช่ไม่มี วันนี้เราจะมาเลือกดูโคมไฟกันเพราะว่าแอนได้ยินมาว่าพี่ปอยเนี่ยชอบแต่งบ้านอยู่นะ
ใช่แล้วอ่า
ให้งั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองเดินดูข้างในกันเลยดีกว่าเพราะว่าที่นี่เนี่ยโคมไฟเขาเยอะมากเลยค่ะ
ได้เลย นำทีมมาเลยค่ะ
นำไม่ถูกนะเพิ่งมา
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby.
แหมถ้างั้นเนี่ยแอดต้องขอปรึกษาพี่ปอยเลยดีกว่า เพราะว่าพี่ปอยเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นกูรูในเรื่องของการแต่งบ้านเลยใช่ไหมคะ
อย่าเรียกว่าเป็นกูรูดีกว่า เรียกว่าอยากจะรู้ก็เลยรู้ดีกว่า
อ๋อ
อ่า เราจะให้คำแนะนำนะคะ เหมือนโคมไฟที่เราเห็นอยู่เนี่ย จริงๆเนี่ย
ค่ะ
นอกจากเขาจะให้แสงสว่างแล้วนะน้องแน เขายังสามารถเป็นของประดับตกแต่งบ้านได้ด้วยอ่าถ้าเราเลือกแบ่บรูปแบบดีๆสวยๆเก๋ๆอย่างนี้
อื มใช ให้เหมาะกับสไตล์ของบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วอย่างนี้พี่ปอมีห้องมุมโปรดแล้วก็วิธีการตกแต่งยังไงเอ่ย
ถูกต้องค่ะ อ่ะห้องมุมโปรดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเหมือนพี่เนี่ยห้องมุมโปรดก็จะเป็นห้องนอน
ค่ะ อื
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าห้องนอนเนี่ยนะคะก็อย่าให้แสงไฟที่ลงมาจากเพดานมันเยอะเกินไปใช่ไหมเหมือนเวลาแสงส่องหัวเราเราก็จะรู้สึกไม่สบายจริงๆก็ควรจะเป็น
ม ค่ะ อืม
dimmer อ่าหรือถ้าเป็นโคมไฟตั้งข้างๆโต๊ะเอาไว้อ่านหนังสือก็ควรจะเป็นโคมไฟที่เป็นรูปแบบของผ้าเพื่อจะให้ไฟที่มันนิ่มนวลขึ้น
อืม อ่าอ่า อื
อ่าแล้วก็ให้แสงสว่างเราได้ด้วย
ม อ่า
อ่า
อย่างนี้ถ้างั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูโคมไฟต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเค ว้ายพี่ปอยคะทางไหนเอ่ยคะ
อะไรคะ เอาทางนี้สิ
อ้าวไม่ไปทางนี้เหรอคะ
เอาไปทางนู้นก็ได้
โอเคได้ค่ะ
เอา
อ้าว
มานี่
อ้าวตกลงทางนี้เหรอคะอ้าวทางนี้ก็ทางนี้ค่ะ
น้องเบอร์นี่มานี่
Don't try and test me 'cause you'll get a reaction. Another drink and I'm ready for action. I don't
แล้วอีกห้องหนึ่งที่พี่ชอบมากๆก็คือห้องครัวที่พี่ชอบเนี่ยเพราะว่าห้องนี้นะเป็นที่โปรดปรานของพี่มากอ่าเพราะพี่เป็นนักกินใช่ไหมห้องนี้ก็ควรจะใช้ไฟที่มันมองเห็นเวลาเราทำกับข้าวก็คือไม่ต้องสวยมากเอาเห็นเด่นชัด
อือหือ ค่ะ อ่า
อ่าเดี๋ยวใส่น้ำปลาเยอะเกินใส่เกลือเยอะเกินไปอ่ะอะไรอย่างนี้
อ่า ถ้ามืดไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นได้
เอออาจจะมองไม่เห็นได้แล้วก็ถ้าเป็นห้องอาหารใช่ไหมคะอันนี้น้องน้องแอร์เคยเห็นใช่ไหมที่เขาใช้โคมไฟสวยๆอ่ามันควรจะเป็นโคมไฟที่แบบสร้างบรรยากาศ
ค่ะ อืม อ่า
แสงเนี่ยต้องนวลๆไม่แบบไม่สว่างจนเกินไปเพราะว่าเวลาทานเนี่ยเผื่อเราทานกับคนรักเนาะจะได้แบบอ่ะโรแมนติกอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม บรรยากาศโรแมนติกอะไรอย่างนี้ อ่า แหมแบบนี้เนี่ยนะคะ ต้องเรียกพี่ปอยว่าเป็นกูรูของจริงแล้วค่ะในเรื่องของการตกแต่งบ้านนะคะ
ค่ะ
และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอยมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายไปเลือกไฟต่อ
ย โอ้ยอยากไปเชียร์บอลแล้ว
ก็อยากไปเลือกไฟอ่ะ
โอ้ยเชียร์บอลหนุ่มๆเตะบอล
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอแอฟริกา